เฮ้ยแดงแดงแดงแล้วแดงเอาล่ะผมก็ได้ทำการเติมไปแล้วนะฮะสำหรับเกม Vestria Chronicles นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เติมรอบที่สองเนาะรอบแรกเติมไปแล้ว ห้าพัน นะครับรอบนี้เติมเพิ่มไปอีกประมาณราวๆประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับก็เติมอะไรไปบ้างใช่ไหมก็เราเลเวลตันแล้วเราเลเวลสูงแล้วนะฮะทำด่านผ่านหมดแล้วก็เลยมาเติมพวก Adventure Pass นะทุกคนนะ Adventure Pass หนึ่งและ Adventure Pass สองนะครับผมแล้วก็เติม Night Pass นะครับผมซึ่งต้องบอกตรงๆว่า pass พวกนี้นะฮะเติมไปโคตรจะคุ้มเลยทุกคนเพราะอะไรปะเพราะว่าเราจะได้เพชรรวมๆแล้วเนี่ย หมื่นเลยนะเป็นหมื่นเพชรเลยนะครับผมโดยที่เสียเงินแค่พันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะไปเดี๋ยวคราวนี้ผมขออนุญาตรับแล้วก็เดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปสุ่มประดับกันเนาะซึ่งประดับนะฮะหรือว่าตัวของ ของรักเนี่ยมันมีความสำคัญกับเกมนี้มากนะครับผมเพราะว่าจะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นนั่นเองนะฮะมาลุยกันนี่ครับ อ่ะรับก่อนรับก่อน
A few moments later.
เรามาลุยกันดีกว่าครับผมในเรื่องของสุ่มกาชานะฮะอย่างที่ทุกคนรอคอยฮะแล้วรอคอยนะฮะอะไรวะนะ มาฮะ มาครับผมใครชวนผมลงเนี่ยอย่าเพิ่งลงนะขออนุญาตเอานี้ก่อน วันนี้เราจะเปิดสิบโลนะครับสิบโลเนี่ยหรือร้อยตั๋วนะครับได้อะไรหรือปะร้อยตั๋วเราได้นี่ฮะ เราได้การันตี Ancient นะครับผม Ancient หนึ่งอันนะฮะมาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับไม่สิไม่ใช่สิไม่ใช่ว่าผมจะได้หรือเปล่าต้องบอกว่า ผมสุ่มอันเนี้ยผมจะได้ Ancient หรือเปล่าซึ่งโห rate แบบอ๋อ สุดยอดทุกคน rate เท่าไหร่หรือปะ อ่ะคุณดู rate นะ ศูนย์จุดสามสามสาม ซึ่ง ศูนย์จุดสามสามสาม เนี่ยมีประดับปกติด้วยนะเออมีประดับปกติด้วยซึ่งประดับปกตินั้นก็มีความเก่งนะทุกคนนะไม่ใช่ไม่มีเก่งนะฮะคุณเห็นป่าวว่ามี attack speed crit rate crit dam โอ้โหครบเซตเลยนะฮะสำหรับ Ancient นะก็จริงๆอ่ะอยากได้มากกว่านะไม่ได้อยากได้พวกนี้นะอยากได้ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกที่แบบเออของประจำตัวนะไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคนไปฮะคุยกันเลยฮะสิบตั๋วไอ้สิบโลแรกครับผมไปฮะเก้าร้อยเพชรของเราฮะไป ถือลูกบอลมาแล้วแล้วไงต่อ อบกอดไปฮะแล้วยังไงฮะ
えええ
ให้ฉันเฮ้ยแดงแดงแดงเปล่า
え。
เฮ้ยสีแดงป่ะ สีแดงป่ะเมื่อกี้นี่ ใช่ไหม เฮ้ยเหมือนแดงเลย เหมือนแดงเลยเนี่ยอันนี้มีขอบแบบมึงเห็นป่ะเห็นขอบป่ะ แดงป่ะวะ อันแรกเฮ้ยแดงแดงแดง Ancient ปกติแหวนปกติ เฮ้ย ทำไมไม่ได้ของรัก ไปต่อฮะ เขาบอกว่าท่านสนุกกับ Chronicle มาโอ้โหผมสนุกอยู่แล้วฮะ ผมบอกเลยว่าผมให้รีวิวเป็นเลย สิบดาวดวงมาจัด แต่จะมากกว่านี้ฮะ ถ้ามันได้ Ancient น่ะ เออถ้ามันได้ Ancient ที่เป็นแบบ ประจำตัวหลักอะฮะทุกคนไปต่อฮะ roll ที่ยี่สิบครับมา ลูกบอลมาเหมือนเดิมฮะถือมาเลือกแล้วลูกหนึ่งฮะแล้วยังไงต่อกอดอบกอดแล้วสีอันนี้ทองชัวร์ อันนี้ทองชัวร์ไม่มีอันนี้แตก โอ้แต่ทองแม่งน้อยมากเลยว่ะ อันนี้แตกนะครับผมอันนี้แตกนะฮะเขาบอกว่าการที่เราเปิดได้แล้วให้เราทำอะไรวะปิดเกมก่อนแล้วก็เปิดใหม่ <laughs> เพื่อการรีดวงรีดวงรีดวงก่อนนะทุกคนนะเออเราต้องรีดวงก่อนถ้าเราไม่รีดวงไม่ได้ดิใช่ปะเออต้องรีดวงนิดนึง ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะมา รีดวงแล้วผมรีดวงแล้ว เมื่อกี้เรา เราได้ไปแล้วหนึ่งใช่ไหมเราได้หนึ่ง Ancient แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เป็นตัวของ อ่าอาวุธประจำตัวนะครับ เหลืออีกเท่าไหร่นะแปด roll นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนนะ เราต้องพูดว่าแดงมาอีกอย่าพูดว่าแดงแดงบอกพอแล้ว ไม่ดีไม่ดีต้องมาปะทุกคนมันต้องมาปะ คือมันต้องมาเนาะถูกปะต้องมาไปฮะ แล้วยังไงต่อครับผมมาแล้วเลือกหนึ่งลูกฮะเลือกลูกขวาอยู่เหมือนเดิมแล้วยังไงกอดหนีสี ทองครับผม ทองสองชิ้นฮะ อ่า ไม่มีของลงของรักนะครับผมไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการรอช้าฮะแล้วไงต่อฮะมาฮะดวงกำลังมาแล้ว แดงปะ แดงปะ แดง แดงแดงแล้วแดง แดงมา ว่ะ แดงมาว่ะ ไปครับแดงฮะหมุนแล้วไปยังไงต่อ ไอ้เหี้ยของปกติ ของรักปกติ <laughs> นี่มันเปอร์เซ็นต์จริงป่าวะเนี่ยไปต่อฮะโรที่ห้าสิบครับผมไปครับผม แล้วยังไงต่อฮะหมุนนะครับผมแล้วเลือกลูกเหมือนเดิมฮะ ยังไง ทองอันนี้ทองอันนี้ทองมองไงก็ทองฮะอันนี้มองทองโอ้โห อ้าวตามหลอกหลอนกูเนี่ยเอ้ยเราต้องรีดวงก่อนปะเราต้องรีดวงก่อนนะรีอุ้ย รีดวงก่อนนะฮะเออเราต้องรีดวงก่อนเออเกมให้เราขนาดนี้ละสุ่มประดับคุ้มกว่าใช่ไหมครับคุ้มคุ้มกว่าครับการสุ่มประดับที่เอาเพชรฟ้านะมาสุ่มนะจะคุ้มกว่านะครับเพชรแดงเนี่ยเราเอาไปสุ่มก็ได้หรือว่าเราไปเปลี่ยนเป็นเพชรเขียวก็ได้นะครับเท่าที่รู้นะเท่าที่รู้นะครับเพราะไม่รู้ว่าตลาดการจะมาตอนไหนนะฮะก็เราจะไปทำเป็นเพชรเขียวก็ได้หรือเราจะไปทำเป็นตัวของ สุ่มก็ได้นะครับสุ่มตัวละครก็ได้นะเพชรเพชรแดงนะเอาไปสุ่มตัวละครหรือทำเพชรเขียวก็ได้เอาแดงธรรมดาไปก่อนละกันถ้าไม่พูดแบบนี้ล่ะไม่ได้ อย่างน้อยอ่ะมันต้องเป็น Ancient ที่มัน เอาให้เราให้ได้เห็นกับตาก่อนว่าเฮ้ยมันคือ Ancient ว่ะ Ancient แบบเฉพาะทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญนะนี่มันตู้เหล็กของยูริยูเรียเลยปะ ตู้เหล็กของไอ้นี่นะ Musketeer นะทำไมเราถึงไม่ได้ ไอ้ Marksman เนี่ยทำไมเราถึงไม่ได้โอ้โหมันต้องได้ดิใช่ปะ ไปห้าโลที่หกสิบครับบอกเลยว่า ผมมีสัมผัสได้ว่าแดงผมมา ชัวร์ๆทุกคนรอดูอบก่อนแล้วแล้วชูขึ้นนะสีทองอ่าทองอลามเฮ้ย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 ลุงลุงลุง เฮ้ยนี่ทำไมเป็นสีลุงอะ อ๋อโอเคทำไมเป็นสีลุงกูแล้วแหละไอ้เหี้ยแตกเฉยโอ้เห็นว่าลุงลุงขาวๆไอ้เหี้ยแตกเฉย แม่งเอ้ยนึกว่าแบบได้แบบเฮ้ยลุงมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดงสองหรือเปล่าโอ้โหที่ไหนได้ขาวล้วนจ้ะแม่งเอ้ยเซ็งจัดเลยขาวล้วน ไปต่อฮะ โอ้ เกินไปเกมมา แล้วยังไงฮะชูมา อันนี้ทองฮะ อันนี้ทอง อันนี้ทองแน่นอน ไม่ใช่ขาวล้วนฮะอันนี้ทองเฮ้ยถุงมือถุงมือถุงมือของใครเดี๋ยวค่อยว่ากันถุงมือของใครเดี๋ยวค่อยว่ากัน ถุงมืออ่ะรู้รู้แล้วว่าถุงมือมาแต่ไม่รู้ของใครนะไปต่อฮะ ลุงเลยลุงเลิง <laughs> แม่งเอ้ย ไหนขอดูหน่อย แล้วยังไงต่อ เฮ้ยแดงแดงแดงแล้วแดงแล้วโอ้แดงแดง เอ้ยแดงอีกแล้วขออนุญาตแดงก่อนนะเพื่อนๆ ไปครับทองฮะแดง ขอให้ได้นะ จงมาแดงมาบ่อยขนาดนี้แล้วมันต้องมาแล้วปะ มันต้องมาแล้วปะไปฮะ พึ่ง โอ้โหไอ้เหี้ยแหวน แหวนอีกแล้ว แหวนยังสองโลสุดท้ายครับทุกคน ก็เราก็จะความสุขมันชักมัน ผ่านไปไวอยู่แล้วเนาะความสุขมันผ่านไปไวอยู่แล้วนะครับทุกคน ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วความสุขมันผ่านไปไวอยู่แล้วนะครับก็อีกสองโลสุดท้ายนะครับก็ขอให้ได้แดงสักโลนึงก็ยังดีครับผมมา มาฮะ แดงแบบต่อเนื่องหรือเปล่าหรือยังไงฮะ ลูกบอลเอออบกอดแล้วถูแล้วก็ ค่อยๆแดงเอ้ยแดงแดงอีกแล้วโอ้ยแดงเยอะจัด มา แดงเยอะจัด ถุงมือครับถุงมือถุงที่สองแล้ว แดงครับมา เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้อันนี้คืออะไรวะ อย่าบอกนะเป็นของปกติอะ ถ้าเป็นของปกติคือเศร้าเลยนะ ไปฮะโลสุดท้ายของเราแล้วครับผม ไปฮะโลสุดท้ายของเราแล้วไปครับโลสุดท้ายของเราครับผมหรือเราจะเปิดต่อก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะมาฮะแล้วยังไงต่อหมุนลูกคำแล้วก็ชู เฮ้ย แดงหรือทองวะ ทำไมมันออกแบบแดงแดงทองทอง อุ้ยทองมา เอ้ยเอ้ย โบโบของดีจริงเหรอจริงเปล่า เอาไงดีทุกคนสุ่มต่อไหม ที่แต่ผมอยากสุ่มต่อว่ะผมอยากสุ่มต่อว่ะ เอาสุ่มต่อได้ปะเออสุ่มต่อแล้วกันได้เท่าไหร่อ่ะก็สามยี่สิบเจ็ดโอ้โหสามโลสามโลฮะ สามโลสุดท้ายไปเลยแล้วกัน มันต้องมาปะเออ อย่างน้อยมันต้องมา แล้วยังไงฮะรูปคำคำรูปรูปคำคำแล้วก็ ทองทองทอง เฮ้ยต้องมาแดงอะดิ เอ้ยทองอุ้ยโอเคโอเคไม่รู้อะไรอะรู้ว่าว่าโอเคไว้ก่อน ไม่รู้ว่าอะไรแต่โอเคไว้ก่อนนะ ขออนุญาตรีครับขออนุญาตรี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 เกมก่อนรีรีเกมก่อนเออไปครับขอให้ผมได้ ขอให้ได้ขอให้โดนไป ถ้าผมได้ทุกคนต้องได้มา ถ้าผมได้ทุกคนจะได้ถ้าผมไม่ได้คือทุกคนไม่ได้ <laughs> เป็นการแช่งไปในตัวแล้วยังไงฮะ โอ้โหสีแบบนี้ไอสัตว์ รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายแบบชัดเจนจัดจัด ชัดเจนจัดจัดว่าเกลือแน่นอน แต่ผมอยากไปอีกโลนึงว่ะ ใช่แหวนโจมตีแต่ไม่ใช่ของอ่ะไปอีกโลนะโลสุดท้ายครับ ของผมแล้วนะครับผมโลสุดท้ายของผมแล้วก็ ขอให้ทุกคนได้อย่างที่ผมได้แล้วกันนะครับผมถ้าผมได้อะไรก็ทุกคนได้ตามผมแล้วกันนะครับผมแล้วแดงมาครับโลสุดท้ายสวยงาม แล้วแดงมาฮะโอ้โห โลสุดท้ายครับแดงมาขอโทษด้วยแล้วกันนะเพื่อนๆ แล้วแหวนอะไรไม่รู้นะฮะแล้วก็มา Ancient สวยๆสักอัน Ancient สวยๆสักอัน นะ สวยๆสักอันหนึ่ง ไปหมุน แล้วเป็นไง สวยจัดเลยกูได้แหวนเอาใช้สร้อยอ๋อ อีแม่ย้อย สวยจัด พอครับผม หมดแล้วความสนุกช่องผ่านไปไวเหลือเกินนะทุกคนเนาะ เออความสนุกมันผ่านไปไวว่ะขออนุญาตรับนะฮะก็ก็ก่อนที่ จะจบคลิปกันนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับเกม Vestria Chronicles นะครับสำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้สุ่มแบบมันๆแบบนี้อีกนะหรือว่าสุ่มแบบทำให้ทุกคนโกรธนะฮะก็ขอโทษไปด้วยแล้วกันนะไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ลุงจ๋ำขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับ VestriaChronicles ฮะสำหรับการสุ่มตัวของประดับนั่นเองแล้วเจอกันครับผม อย่า